สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเซฟ Mirage ครับผมวันนี้ครับเรามีรถ ALPHARD 40 นะครับเข้ามาติดตั้งระบบมัลติมีเดียครับผมคันนี้นะครับมาติดตั้งระบบมัลติมีเดียถึง 3 ขั้นตอนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับกล่อง AI Box ครับผมขั้นตอนที่ 2 ครับผมเป็นทีวีดิจิตอลนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่ 3 นะครับจะเป็น ติดตั้งในการเล่นแผ่น DVD นะครับผมดูได้ทั้งจอหน้าและจอหลังนะครับผมเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงครับผมตามไปชมกันเลยครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในรถ TOYOTA ALPHARD เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ระบบแรกเลยนะครับคันนี้นะครับใส่เป็นกล่อง AI Box นะครับ กล่องตัวนี้ดียังไงนะครับตัวนี้สามารถทัชสกรีนนะครับจากหน้าจอได้เลย เราสามารถใช้งาน YouTube นะครับ Google Map TV ออนไลน์เนี่ยผ่านจอเดิมของรถได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายใดๆเลยนะครับผม นี่ครับฟังก์ชัน YouTube ครับผม ทัชสกรีนลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผม control ที่พวงมาลัยสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ภาพคมชัดเลยครับ ยังไม่พอนะครับกล่องตัวนี้ยังสามารถใช้งาน Google Map ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับ สะดวกสบายครับ ไม่มีหลงทางแน่นอนนะครับผม แล้วก็ที่ผมมีพูดถึงนะครับในส่วนของ 3 ระบบมัลติมีเดียนะครับอันนี้คือระบบที่1นะครับที่เราใช้ผ่านกล่อง AI Box นะครับ ระบบที่2นะครับ ระบบที่2ก็คือผมจะมีรีโมทตัวนี้มาให้นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับที่รีโมทตัวนี้นะครับจะมีหมายเลข1 2 และ 3 อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่า3ระบบที่ผมพูดถึงเป็นยังไง เราไปที่คานะครับผม ออกมาหน้าเดิมโรงงานยังใช้ได้ปกตินะครับ เปลี่ยนไปเลยเข้าที่ HDMI ครับ นี่ครับแล้วใช้รีโมทตัวนี้นะครับ กดที่เบอร์2ครับ ทีวีดิจิตอลครับผมตัวนี้ สามารถดูทีวีนะครับ ทีวีบ้านได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีการปลดล็อกมาแล้วนะครับรถวิ่ง ภาพไม่ตัดนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับตรงที่เท้าแขนนะครับ เรามีใส่เป็นกล่องสำหรับเล่น DVD ด้วยนะครับ เราใส่แผ่นเข้าไปแล้ว ก็สามารถส่งภาพออกหน้าจอได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่อยากเล่นแผ่นจะดูทีวีดิจิตอลก็กดมาที่เบอร์ 2 นะครับ ที่สำคัญนะครับดูได้ทั้งจอด้านหน้าและจอด้านหลังครับผม
Mitsubishi Emotion สัมผัสพลังใหม่ ความรู้สึกใหม่
เล่นตามกันทั้งคันครับ
New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross HEV
และลูกค้าท่านใดที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ติดต่อมาที่ Mirage Audio ได้เลยนะครับ ทำได้ทุกสาขาครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆนะครับ เราทำได้หมดเลยนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ พบกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ